มาดูเรื่องของการสนับสนุนให้ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลมาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนะครับ ทางหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างกลต.เขากำลังเร่งปรับหลักเกณฑ์การดำเนินธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ผลักดันให้เกิดการระดมทุนในโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในรูปแบบใหม่ แล้วก็เป็นการเพิ่มทางเลือกการลงทุนให้กับนักลงทุนด้วยครับ ทางคุณจอมขวัญคงสกุลรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ครับบอกว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลและธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลตอนนี้มีการพัฒนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับทางกลต.จึงต้องปรับปรุงหลักเกณฑ์อย่างต่อเนื่องอย่างเดือนนี้เนี่ยปรับปรุงหลักเกณฑ์บังคับใช้ไปแล้วสี่เรื่องเช่นการยกระดับโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์พร้อมใช้การบริหารกิจการของผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและการยกระดับหลักเกณฑ์การกำกับดูแลศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล นอกจากสี่เรื่องนี้ก็ยังมีที่อยู่ระหว่างดำเนินการอีกสิบเรื่องครับคาดว่าจะสามารถออกเกณฑ์ได้ภายในไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้แหละเช่นการขอขออนุญาตเสนอขายโทเค็นดิจิทัลต่อประชาชนแบบกลุ่มรองรับการระดมทุนของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ประกอบการค่ายเพลงสนใจเสนอขายโทเค็นดิจิทัลเข้ามาหารือกับกลต.แล้ว หนึ่งถึงสอง รายรวมถึงการปรับปรุงหลักเกณฑ์สนับสนุนให้มีผู้ใช้บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยจะได้ช่วยเพิ่มโอกาสให้มีผู้ให้บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลหลากหลายมากขึ้น ส่วนแนวทางการบังคับใช้กฎหมายการซื้อขายหลักทรัพย์นั้นคุณอเนกอยู่ยืนรองเลขาธิการและโฆษกกลต.บอกว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมากลต.ปรับทางแพ่งไปแล้วสองร้อยหกสิบเก้าล้านบาทและเรียกคืนผลประโยชน์อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทนะครับรวมสองก้อนนี้ก็เป็นเงินทั้งสิ้นสี่ร้อยสี่สิบสองล้านบาทซึ่งทั้งหมดจะถูกส่งเข้าเป็นรายได้ของแผ่นดินตัวเลขที่มากขนาดนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าแนวทางการบังคับใช้กฎหมายของกลต.นั้นเข้มข้นและมีประสิทธิภาพครับ